เรื่องของการศึกษากันต่อครับทางด้านของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้แถลงนโยบายการบริหารและการแสดงผลงานวิชาการผลงานนวัตกรรมเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหารร่วมแถลงนโยบายการบริหารของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในปี 2564 และการจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการในรอบปีที่ผ่านมาโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะมีการบริหารจัดการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทางขององค์การสหประชาชาติบนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการมุ่งสร้างสังคมสุขภาพดีการพัฒนาล้านนาสร้างสรรค์โดยการนำภูมิปัญญาสู่สากลรวมถึงการเป็นต้นแบบจัดการขยะให้เป็น zero waste และผลิตภัณฑ์ขออภัยครับและผลิตพลังงานสะอาด
ภายในงานก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานนวัตกรรมเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาทิการใช้เทคโนโลยีการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ในข้าวด้วยลำไอออนพลังต่ำนะคะ ในการพัฒนาข้าวหอมมะลิสายพันธุ์มช 10-1 เป็นผลสำเร็จค่ะทำให้ได้ข้าวหอมมะลิที่มีความทนทานต่อโรค ให้ผลผลิตสูงมากกว่า 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ หุงแล้วมีความหอมนุ่ม โดยเกษตรกรได้นำไปปลูกเป็นข้าวนาปีในฤดูการปลูกที่ผ่านมาในพื้นที่ 15 จังหวัดภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันตก ผ่านสภาเกษตรกรจังหวัดต่างๆ ซึ่งผลผลิตบางไร่ก็สูงถึง 1.7 ตันต่อไร่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดนิทรรศการ CMU Model ครับโครงการลดฝุ่น PM 2.5 การพัฒนาหน้ากากกรองอากาศส่วนบุคคลสำหรับใช้ภายนอกและระบบกรองอากาศภายในอาคารรวมถึงการนำเศษวัสดุจากธรรมชาติเศษใบไม้แห้งนำมาอัดเป็นจานชามลดการเผาในที่โล่งสำหรับการแก้ปัญหาฝุ่นควันในช่วงฤดูร้อนอีกด้วยครับ